เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว
วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Ragnarok Back to Glory นะครับผม วันนี้ขออนุญาตมาแจกโค้ดโค้ดอยู่ใต้คอมเมนต์แล้วก็เดี๋ยวยังไม่ถึงเลเวลสี่สิบแปด เปิดดันโอชิริสแต่เดี๋ยวขออนุญาตบอกวิธีก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีคนบ่นกันมากกว่านี้นะครับ โอ้พี่หมีครับดันมันยากจังเลยเกมนี้ผมขอเลิกแล้วโอ้แต่โอชิริสยากกว่าเด็กอีกนะ แต่ว่ามันต้องเข้าใจถ้าเข้าใจจะง่าย ก็เหมือนเดิมแหละทุกทุกบอสบนโลกใบนี้ถ้าเราเข้าใจมันก็ง่าย ถ้าเราไม่เข้าใจก็ยากนะครับ เอ่อวันนี้มาพูดก็คือ ยาฟ้าหาจากไหนนะครับหนึ่งผ่านโอทำยังไงบ้าง โอชิริสนะไม่ใช่ป่าโอนะ เดี๋ยวกูช่องโดนแบนไม่ได้นะครับ ต้องบอกระบุตัวตนให้ถูก <laughs> เอ่อแล้วก็เรื่องการ์ดกิจกรรมเอาไปทำอะไรนะครับ แล้วก็เป็นส่วนสรุปไกด์อัพของคือหมีทำทุกเกมด้วยแหละมันก็เลยแบบต้องแบ่งเวลาหมีก็เล่นเต็มที่ไม่ได้นะครับ อาจจะลงไกด์ช้านิดนึงด้วย แล้วแต่มีดูกระแสแลกแบ็กเอ่อโกลี่คนเล่นน้อยนะ เล่นน้อยมากนะครับ เอาเรื่องอะไรก่อนดีครับ เอายาฟ้าก่อนเลยแล้วกันมา ยาฟ้าส่งสัตว์ สตีน่ายาฟ้าหาจากไหนนะครับสำหรับหมีนะ ก็จะเป็นในส่วนของหัวข้อก็คือตีบอสโลหิตนะครับผม นี่เลยที่จานบอสโลหิต ตีบอสไปเรื่อยตีกล่องไปเรื่อยๆครับ ประมาณ สิบยี่สิบ ตัว เท่าที่หมีดูนะยี่สิบประมาณ สิบยี่สิบ กล่องอะส่วนใหญ่จะส่วนใหญ่ได้ แต่บางคนก็ดวงดีได้รัวๆเลยก็ดีนะครับ ประมาณนี้อ่าต่อไปในส่วนอันที่สองยาฟ้าหาจากแต้ม เค วี เอ็ม แต่อย่างที่บอกหมีก็ไม่มีเวลาเล่นหรอกครับ แค่ภาคนี้หมียังไม่ได้ไปตีบอสเลยซ้ำเพราะไม่มีเวลานะ นี่ เค วี เอ็ม ครับไปเล่นเลย ของฟรีขวดฟ้านะครับ อันนี้จบไปเรียบร้อยแล้วก็จะมีในส่วนกิจกรรมบางกิจกรรมแล้วก็แจกจดหมายนะครับ ผ่านโอชิริสยังไงอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตขึ้นให้ดูนะ ผ่านโอชิริสมีสาม step แบบเข้าเข้าใจง่ายๆเลย เริ่มมาโอชิริสอยู่กลางยิงมันครับ แต่ว่าเป็นไปได้ควรเป็น Knight tank ถ้าเกิดสมมุติอาชีพอื่นแทงได้ แต่แบบยากหมีแนะนำให้เป็น Knight ถ้าเกิดไม่ใช่ Knight อาชีพอื่นยืนไม่ค่อยได้หรอกครับ เสร็จแล้วพอตีโอชิริสเสร็จแล้วลากไปตรงซ้ายบนทำไมถึงลากไปตรงซ้ายบน เพราะว่าเราตีโอชิริสไป เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันจะยิงเป็นหลอดสีม่วงๆมา สี่ เส้น ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆไม่บังโอชิริสจะเลือดเด้งเรื่อยๆจนเต็มครับ เพราะนั้นเพื่อนๆลากไปตรงซ้ายบน มันจะมีเลเซอร์ยิงแค่ สาม จุดเท่านั้น หลักๆก็คือลากไปตรงซ้ายบนบังเสาครับ แล้วก็อันที่สามอันเนี้ยคนไม่รู้เยอะก็คือมันจะปล่อยหนองในเฮ้ยฟังชื่อก็เสียวซ่านเลยใช่ไหมหนองในก็คือมันจะ lock on เป็นบ่อพิษเนี่ยใส่ให้กับคนที่อยู่ไกลที่สุด เพราะฉะนั้นแล้วส่วนใหญ่คนที่อยู่ไกลจะเป็นนักธนูหรือ mage ครับหรือว่าพระ ถ้าโดนหนองในขึ้นมาเนี่ยมันจะล็อกคนที่อยู่ไกลที่สุด คนที่โดนคนที่โดนอยู่ไกลที่สุดเนี่ยก็ให้เดินหลบบ่อพิษห้ามเอางี้นี่มีบอกนะสี่คนห้ามไปอยู่ซ้ายบนด้วยกัน เพราะว่าถ้าเกิดโอเชลิสมันปาบ่อพิษขึ้นมาเนี่ยมันจะโดนกันหมดบ่อพิษ มันจะโดนแล้วติด stack เลือดจะลดรัวๆครับยิ่งติด stack เยอะยิ่งแรง เพราะฉะนั้นแล้วให้มีคนล่อเป้าไปสักคนหนึ่งให้มันยิงหนองในไปไกลๆแค่นี้ครับจบเรียบร้อย ทั้งแบบ normal กับแบบ hard เล่นแค่นี้ อันนี้ขออนุญาตบอกไว้ก่อน เพราะว่าหมีเลเวลช้าหมีไปเอ่อ หมีไปเอา ไอ ดี เพชรมาของ ไอ ดี เก่าหมีเนี่ยแหละเออหมีก็เลยเพิ่งเริ่มเล่นวันที่สองนะครับก็เลเวลช้าแต่บอกเพื่อนๆไว้ก่อน ต่อไปในส่วนการ์ดกิจกรรมทำอะไรการ์ดกิจกรรมแนะนำให้ย่อยครับเพราะว่าทำไมถึงย่อยเพราะว่ามันเอาไปใช้ไม่มันมันมันไม่ work ครับ เนี่ยให้เพื่อนๆกดย่อยครับย่อยเสร็จจะได้เป็นหนังสือครับอัพ อัพเลเวลเอ่อเลเวลการ์ดนะครับเดี๋ยวบรรยาตเปิดให้ดูนะครับ นี่เราจะได้หนังสือม่วงมาครับแล้วก็กดอัปเกรดคือหมีจะบอกว่าสมัยก่อนที่เล่นนะไม่มีนะภาคนี้เขาช่วยผู้เล่นโคตรๆหมีจะบอกให้นะสมัยก่อนหมีต้องซื้อหนังสือมาอัดอะโหยากมาก อ่ะสำหรับถ้าเกิดผู้เล่นอยากได้ damage ถึง สี่ห้าหมื่นตอนนี้หรือหมื่นหรือห้าหมื่น up ใช่ไหมหมีแนะนำให้ทำการ์ดแต่อย่าเพิ่งทำแมนติสนะอันนี้แค่แนะนำเฉยๆเนี่ยการ์ดที่หมีใส่อยู่คือแมนติสเห็นไหม แมนติสสามใบแล้วก็นี่ถ้าไม่หมีถึงไม่ทำแมนติสแล้วทำห้าดาวเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนครับที่เพื่อนๆต้องโฟกัสจริงๆแบบ ต้องโฟกัสจริงๆในการเล่นจริงๆนะครับก็คือการ์ดมดเดี๋ยวจะเปิดอยู่ที่เลเวลสี่สิบ สี่สิบห้าหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปิดให้ดูนะครับ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่คนที่เล่นมาเขารู้อยู่แล้วคนนี้เขาจะไม่อัดครับเขาจะรอเมื่อไหร่ก็ <coughs> ขออภัยครับ ทำหลายเกมจัดก็นอนน้อยครับหมีนอนน้อยเล่นหมดเลยตอนนี้สิบกว่าเกมเดี๋ยวโอดีนมายี่สิบเก้าก็ต้องลงไกด์เนี่ยตั้งแต่ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปดเนี่ยหมีต้องลงไกด์เต็มที่ได้แล้ว ตอนนี้หมีทำกันดั้มจบหมดแล้วไงเดี๋ยวต่อไปก็คิวของโอดีนแล้วเร็วๆนี้เจอกันแน่นอนนะครับก็เอ่อ อันเดการ์ดดียังไงใช่ไหมครับอันนี้หมีขออนุญาตพูดกับแมนติสเลยนะอันเดการ์ดใส่ไปบวก attack ร้อยสามถ้าเพื่อนๆทำห้าใบก็คือห้าร้อยสิบห้า ให้เพื่อนๆทำทั้งหมดเลยครับในช่วงแรกก็คือใส่ไปเลยสี่ใบแล้วก็อีกใบหนึ่งอันนี้คือที่หมีเล่นหมีใส่ไพ่ทำไมใส่ไพ่เพราะว่ามันได้ค่าเจาะเกาะครับก็ได้เจาะเกาะอีกห้าร้อย แต่เอาง่ายๆเกมนี้ไม่มีอะไรนะทำ status balance ทุกอาชีพทำเจาะเกาะ สองพัน อ่าฟ้า สามพัน แล้วก็ cri damage สองพัน พี attack ก็หมื่นหนึ่งขึ้นไปแค่นี้ครับจบแล้ว มีค่าอะไรบอกว่าวะไม่มีละแค่นี้หลักๆนะหลักๆนะครับ ก็คือตอนนี้คนยังไม่ทำการ์ดกันอย่างเช่นตอนนี้เพราะว่าเขารู้ไงว่าสุดท้ายต้องไปเปลี่ยนอันเดการ์ดถูกไหมเขาก็จะ attack กันตรงนี้แค่ strength แค่เก้าเพราะว่าเป็นแค่ดาวเดียวถูกไหมครับเพราะอย่างแมนติสเก้าห้าสี่สิบห้าก็สู้แมนก็สู้อันเดไม่ได้ครับอันเดมันห้าร้อยสิบห้า เพราะนั้นอันนี้หมีพูดแบบตรงๆเลยนะ หลังจากที่เพื่อนๆไปฟาร์มการ์ดอันเดการ์ดแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยทุ่มเลยครับถ้าเป็นสายกายภาพนะแต่ถ้าเกิดเป็นสาย M Attack ก็ใส่อีกใบหนึ่ง อันเดการ์ด อันเดการ์ดเปิดเปิดช่วงไหนใช่ไหมครับแป๊บนึงนะ อันเดการ์ดเปิดหลังจากพีระมิดโอ้โหต้องห้าสิบขึ้นไปเลยครับเพราะฉะนั้นตอนนี้หมีขออนุญาตแนะนำให้เพื่อนๆดองเพชรแดงเยอะๆหรือใครจะทำออฟแมวฟอนให้สิบห้าทั้งตัวก่อนก็ได้ไม่ว่ากันแล้วแต่เพื่อนๆจะตีบวกทำอะไรแต่ว่าหมีขออนุญาตแนะนำให้เพื่อนๆดองเพชรเอ่อแดงไว้สักล้านสองล้านครับเพราะว่าพออันเดการ์ดมาเนี่ยให้เพื่อนๆทำเลยครับให้ดาวตันใส่สี่ใบใส่สี่ใบใช่ปะ ใส่สี่ใบใบหนึ่งห้าร้อยสิบห้าสี่ใบก็ สองพัน กว่าแล้วแค่นี้เพื่อนๆจะ attack เนี่ยไปถึงที่ประมาณ หกเจ็ดพัน มันจะทำให้เราสามารถผ่านดัน เอส เอส ง่ายครับนี่แหละคือเทคนิคคือคือจะบอกบอกว่า เออลงดันหมีก็ยังได้ เอส เอส อยู่แต่ว่าหมีไม่ได้ทำของนะเพราะว่าเดี๋ยวหมีไปรอทำเนี่ยแหละ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆ attack อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ถึง หมื่น เนี่ยมันจะผ่านดันพวกนี้ เอส เอส แบบง่ายมากเลยครับนี่คือเทคนิคนะถ้าเป็นสายเวทก็ไปทำ M Attack ครับแค่นั้นเองจบเรียบร้อย อ่ะอันนี้เทคนิคการดองเพชรตอนนี้ที่ต้องไปซื้อนะ คือใส่อันเดียการ์ดใบหนึ่งก็ห้าร้อยสิบห้าคิดแบบง่ายๆเลยสี่ใบก็ สองพัน นะครับมันก็จะช่วยทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดกันเลยทีเดียว อ่ะสรุปตอนนี้เป็นในส่วนไกด์อัพของนะครับใน step ของหมีก็ตอนนี้หมีก็ทำเป็นในส่วนเอ่อ Enchant อยู่ที่เก้าสิบเกือบหมดแล้วนะครับหนึ่ง Attack หมีจะไปอยู่ที่ห้าพันสี่แต่อย่างที่บอกว่าตอนนี้หมียังไม่ได้ทำการ์ดถ้าทำการ์ดอันเด max หมดก็ น่าจะประมาณ แปดพัน เก้าพัน สบายเลยแค่นี้ก็ผ่านทุกคอนเทนต์สบายแล้ว damage เกมนี้สำคัญครับเพราะว่าถ้าเกิด damage เพื่อนๆเยอะใช่ไหมเพื่อนๆก็จะยิงบอสเร็วมาก มันก็จะทำให้ปาร์ตี้โอกาสล่มน้อยครับถ้าเกิด damage น้อยแท้งยืนได้แต่ damage ช้าก็ ก็มีโอกาสแตกได้อยู่ดีนะครับ อ่ะ step การทำของตอนนี้เราควรทำอะไรบ้างอ้าวกดไม่ได้เกิดอะไรขึ้นค้างอีกแล้วมันไม่ได้ค้างแต่มันกดไม่ได้ โอ้ อันนี้ step หมีนะเอาไปใช้ได้ครับ หมีบอกทุกอย่างที่หมีรู้ทั้งหมดแหละ อ่ะอาวุธนะครับสร้อยทุกอย่างตอนนี้ให้ลงที่อาวุธสร้อยสามเส้นให้เอาเอาออฟอะไรถ้าเป็นหมีหมีเอา P Attack หรือว่า Strength ก็ได้หรือว่า เอ่อแต่แนะนำอาวุธให้เอา P Attack กับ Strength มันขึ้นเยอะครับ ค่าคีเอาไปในส่วนสาม สาม สามเครื่องประดับอ่ะต่อไปนะครับนี่ประดับมีมีไปสิบหกแล้วอันนี้หมีแนะนำเอาสิบห้าพอครับสิบห้าทุกชิ้นเลยแต่ว่าออฟก็พยายามทำค่าฟ้า สามพัน จอเกาะ สองพัน เอ่อเดี๋ยวมีลูกกดตรงนี้จะเข้าใจง่ายกว่า อันนี้ของหมีนะ ค่าฟาสสามพัน ต่อไปคีคีเอา สามพัน ครับ แล้วก็เป็น P damage bypass สองพัน แล้วก็คี damage สองพัน ครับ แค่นี้ก็คือเก่งมากแล้ว ถ้าทำได้ เออ ลืมไปค่าหนึ่ง attack speed attack speed ต้องทำด้วยครับ attack speed เอาให้ได้ประมาณสัก สามพัน มันจะได้ยิงเร็วขึ้น มันจะได้แบบไม่ยิงแบบกระปิกระปิแบบตอนนี้มันจะยิงแบบยิงนัดนึงแล้วก็ค่อยๆแบบง้างมันนักธนูมันไม่ใช่ใช่ไหมแค่นี้แหละสาย balance ต้องมี attack speed ด้วยนะ สามพัน แค่นี้ครับจบแล้ว เพื่อนๆก็ดูอ่ะ เพื่อนๆขาดของค่าไหนเพื่อนๆก็ไปเอาออฟนั้นแค่นี้ครับจบแล้ว แต่ว่าในส่วนช่วงนี้ต้องทำออฟฟอนให้ สิบห้า ให้หมดครับ ทั้งอาวุธแล้วก็ประดับ สาม ต่อไปเป็นอะไรต่อใช่ไหมครับ ถ้าเป็นหมีนะ ไม่ทำมอล็อก ไม่ทำเบต้าหมีไปรอพายอน หรือถ้าเกิดสมมติเกมมันเลเวลไวเร็วเร็วใช่ไหมครับหมีก็อาจจะไปรอทำ end game เลยคือการ์ดเฮมไปเลยก็ได้ แต่เลเวลแปดสิบก็น่าจะประมาณ สาม เดือนได้ ถ้าเพื่อนๆรอได้นะ แต่ถ้ารีบเก่งก็ไปทำพายอนเลยครับ มันจะก้าวกระโดดเลยจากฟอนเทล่า ก้าวกระโดดก็คือสมมุติใช่ไหมอันนี้มีสมมุตินะเลเวลหนึ่งมันอาจจะอ่าเลเวลสองบวกแปดสิบใช่ไหมถ้าเป็นออฟพายอนก็เลเวลหนึ่งขึ้นสองร้อยต่างกันเยอะครับ ถ้าเกิดทำเลเวลสิบห้าก็ยิ่งแบบก้าวกระโดดเลยอะอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยหมีก็หาปลาดำครับ ทำไมหาปลาดำเพราะว่าต้องตีบวกครับ <laughs> อย่างน้อยควรจะบวกหนึ่งทั้งตัวก่อนเลยครับตอนนี้ เออหมีเลเวลสี่สิบห้ามันรับเพชรได้เออเดี๋ยวค่อยไปทำของนะครับ อ้าว step ตอนนี้ทำอะไรบ้างสุดท้ายแล้วของทุกคน end game กันไป แต่ว่ากด refine คนตีบวกอยู่ที่นี่ มันดันวิ่งไปที่มอลล็อก โอ้โห เอ ไอ เรานี่ แต่เกมนี้หมีลงไปดูคนดูน้อยมากนะก็อาจจะแบบคนเคยเล่นแล้วแล้วก็เบื่อเบื่ออะไรเงี้ยหมีบอกแล้วว่ามันคือเกมเก่าครับ ไม่ได้แบบอะไรเลย ตอนนั้นก็มีคนเถียงหมีไม่จริงเขา หมีก็ข่าววงในอ่ะหมีก็รู้หมดอ่ะ อันดับแรกคือให้ตีบวกหนึ่งทุกชิ้นก่อนเลยครับ เสร็จแล้วก็ตีตาม step ที่เขาบอกบวกสองทุกชิ้นบวกสามทุกชิ้นไปอันนี้บวกเยอะนะ มันจะได้ค่า final เอ่อ physical damage นะครับผมจะบวกค่อนข้างเยอะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตบอกทุกอย่างที่รู้มาทั้งหมด ตอนนี้สามารถปลดปล่อยอาวุธได้ครับ ถ้าเกิดปลดปล่อยอาวุธแนะนำให้อัพ attack ให้อัพอาวุธเพราะมันได้เยอะครับ ถ้าเกิดไม่ใช้ก็สามารถไปย่อยได้จะได้หินคืน แต่ว่าได้คืนบางส่วนนะไม่ได้คืนทั้งหมดนะครับ อ่าตัวไอ้พวกนี้ช่วยได้แต่ส่วนใหญ่คือ เออเขาจะเก็บไปทำห้าสิบมากกว่า ถ้าจำไม่ผิดนะ ส่วนใหญ่เขาจะไปตีห้าสิบแต่แล้วแต่อันนี้ตีไปก็ย่อยไปนะครับไม่เป็นไร อ่าบอกทุกอย่างที่รู้ทั้งหมดนะครับ เท่าที่หมีรู้ เพราะเกมนี้หมีก็ไม่รู้จะเล่นนานหรือเปล่าแต่ก็พยายามเล่นอยู่นะครับมันมันอยู่ที่คนคนดูอะถ้าคนดูแบบน้อยแบบ เอาแบบแบบหืดหายใจเลยมันก็ลำบากใช่ไหม ถ้าอย่างนี้หมีไปลงแกนดั้มดีกว่าไหมแกนดั้มหมีลงไปทุกคลิปคนดูเป็นหมื่นสามหมื่นไม่ดีกว่าหรอใช่ปะ เออเกมอื่นหมีก็ได้อยู่ได้หมดทุกเกมอะ ต่อไปในการตีบวกนะครับ ก็อันนี้ของหมีก็คือให้ตีบวก เอ่อ enchant ออเอ่อของหมีอันนี้ก็คือให้ตี enchant ให้หนึ่งร้อยแปดชิ้นครับแค่นั้นเองตอนนี้หมีมาอยู่ที่ระดับเก้าแล้วก็ให้เพื่อนๆทำตามระดับไป ต่อไปก็คงจะเป็นตีบวกรวมให้ได้เจ็ดร้อยห้าสิบหรือแปดร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะก็ทำไปนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว เพราะว่าจริงๆเกมนี้มันก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ เอ่อ Enchantment of Mail ก็บอกไปแล้วให้ทำ of สิบห้า ก็จบแค่นี้ครับสำหรับการทำของสำหรับผู้เล่นเอ่อสายฟรีสายเติมน้อยแล้วก็บอกถึงดันโอชิริส ถ้าดันโอชิริสเพื่อนๆเข้าใจเทคนิคจะง่ายครับ แต่ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่ผ่านแน่นอน เพราะว่า เอาง่ายๆนะ รู้ว่าปาร์ตี้เป็นไม่เป็นเริ่มมาเขายิงโอชิริสยืนอยู่ตรงกลางห้องจบแตกแน่นอน เพราะว่าถ้าเกิดสมมติยืนยืนอยู่กลางห้องเนี่ยโอชิริสเลือดเหลือ เจ็ดสิบเจ็ด กับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะถ้าหมด hard นะ มันจะยิงเสาดำครับ มันจะยิงพลังงานดำมาประมาณ สี่ เสา ถ้าเพื่อนๆไม่ช่วยกันอุดนะ เรียบร้อยเลย อยู่ซ้ายบนมันจะกันแค่สามเองครับ มันจะดีกว่าประมาณนี้นะครับอ่ะเผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ Ragnarok ภาคนี้อ่ะมีคนถามบอกว่าดองของเนี่ยดีกว่าใช่ไหมหมีบอกได้เลยว่าเกมนี้เนี่ยมันใช้ความอดทนในการเล่นครับ ถ้าเพื่อนๆสามารถดองดองดองเพชรแดงเยอะๆแล้วค่อยไปทำตอน end game มันจะประหยัดกว่าเยอะ แต่ถ้าทำตอนนี้มันก็จะเก่งเลย มันก็จะเก่งเลยใช่ไหมมันก็ไม่เป็นภาระคนอื่น ก็คืออย่างของหมีเนี่ยหมีทำของระดับหนึ่งครับ แต่ว่าทำของระดับหนึ่งเพราะว่าหมีไม่อยากเป็นตัวถ่วงของคนอื่น ข้อแรก อ่า คือเราสามารถลงดันผ่านได้เราไม่ถ่วงใครแค่นี้พอนะครับ แล้วก็ที่เหลือหมีก็จะเก็บเพชรเอาไปทำที่แบบมันใช้ยาว อย่างอันเดการ์ดแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่เป็นธนูสามารถรอได้อีกนะ เออ ถ้ารอได้ก็จัดไปไม่ว่ากัน ก็ไปรอทำอันนี้เลยครับ อยากรู้อะไรถามมาบอกหมดครับ ช่องหมีไม่เคยกักครับ ทุกเกมทุกสถาบันบอกหมด เพราะว่าที่มาทำช่องเพราะว่าต้องการช่วยเหลือทุกคนครับแค่นั้นเอง แล้วก็เออเดี๋ยวหมีจะทำอะไรบางอย่างอีกประมาณ สามสี่ ปีนี้ก็เป็นการช่วยเหลือคนไทยทั้งประเทศ แต่ว่าในตอนนี้คือทำเป็นในเกี่ยวกับการช่วยช่วยเกม แต่เดี๋ยวอนาคตจะไปทำแบบหมีจะทำแบบการจอมพลังอ่ะ เพราะว่าการจอมพลังนี่เมื่อก่อนเขาก็เป็นยูทูบเบอร์ครับ เมื่อก่อนเขาก็ทำ อาร์ โอ เอ็ม คือหมีมองว่า คนเราสมัยนี้มันหายากนะ คนที่แบบว่า เออ ช่วยคนอ่ะ แบบจริงๆแบบฮีโร่ในชีวิตจริงแบบนี้หมีว่าหายากหมีก็แบบ คือหมีก็อยากทำช่องก็อยากช่วยคนนั่นแหละ เพราะว่าเอาจริงนะคนไทยอ่ะน่าสงสารมากครับ โอ้เงินโดนโกงโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โอ้โดน บางคนก็หาเงินไม่ได้ คือเดี๋ยวหมีจะอีก หมีต้องติด top ห้าก่อนถึงหมีจะพูดได้ ตอนนี้หมีพูดไม่ได้ คือหมีจะบอกวิธีการทำ YouTube ทุกอย่างของหมีที่หมีรู้อะให้ให้เด็กรุ่นใหม่เขาขึ้นมาแทนหมีอนาคตอะ อยากให้เขาทำไกด์แบบช่วยเหลือคนอะไรแบบนี้ตอนที่หมีไม่อยู่แล้วอะไรแบบนี้แล้วก็แบบเอออยากให้เขาเป็นเหมือนหมีอะที่เป็นฮีโร่ในชีวิตจริงได้ก็คือว่าสามารถช่วยเหลือคนในชีวิตจริงหมายถึงว่าหมีจะบอกให้นะ YouTube เป็นอะไรที่ทำแล้วรวยมาก คือจริงๆคนไม่รู้เยอะเพราะว่าอย่างที่บอกคือเขาก็กักกันหมดแหละเขาไม่บอกไงแต่หมีไม่ใช่หมีรู้สึกว่าการให้ดีที่สุดก็คือการที่ทำให้แบ่งปันให้คนอื่นเขารวยเหมือนเราครับแล้วก็ช่วยพวกเขาทำให้เขาไปช่วยเหลือคนอื่นต่อโอ้นั่นเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับหมีนะส่วนคนอื่นก็แล้วแต่ละกันมันนานาจิตตังคนเราไม่เหมือนกันนะนะ อ่ะธนู archer skeleton การ์ดถ้าเพื่อนสามารถทนได้โอ้โห map พายอนน่าจะหกสิบ หกสิบ หกสิบห้าได้แหละหมีจำไม่ได้แล้ว bot ไปถึงตรงนี้ครับธนูจะได้เปรียบก็คือใส่การ์ดไป attack พอๆกับมดแต่ว่าจะได้เจาะเกราะเพิ่มถึงยี่สิบห้าก็สรุปง่ายๆคือถ้าห้าดาวใบหนึ่งก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถ้าเพื่อนๆใส่สเกลห้าใบก็เจาะเกราะฟรีๆหกร้อยมันก็จะดีกว่าแต่สุดท้ายก็ยังไม่จบนะครับก็ยังมีกอบบินอีก สุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีอะช้าเร็วนะครับ มีอีกใบหนึ่งที่สุดยอดที่สุดคือบวกอะไรนะ เอ จี ไอ ป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ใบไหนวะจำไม่ได้ละ หรือว่าอาวุธไม่มีนะ เออ ใช่ใช่ใช่อาวุธไม่มีนะครับจำจำจำผิดจำผิด น่าจะใช่แหละ นี่มันอิน โอเค อ๋อ นี่ใบนี้ปะวะ โอ้ไม่ใช่ เออ skeleton น่าจะ end game แล้วแหละ มันไม่มี เอ จี ไอ เลยครับ เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะ เอามี เอ จี ไอ โห แต่ไอแมงสาบอย่าไปใช้เอาเลยครับ เอ จี ไอ เจ็ด มันน้อยมาก โอเคครับ สรุป skeleton ก็ยังใช้เป็นใบสุดท้ายจริงๆนะครับ ประมาณนี้ คือ เอ จี ไอ เอาไว้ทำไม เพราะว่าตอนเป็น sniper ตอนเป็น sniper มันคิด เอ จี ไอ แล้วมันแรงกว่า Attack เยอะครับ อันนี้หมีเคยทดลอง save เก่าเรียบร้อยแล้วถึงพูดได้นะครับ นี่ค่า Falcon Assault ต้องใช้ เอ จี ไอ คือหลังๆอ่ะตอนที่หมีเล่น sniper เนี่ยหมีทดลองมาหมดแล้ว ระหว่างเอา Attack หมื่นสาม เอ จี ไอ สองร้อย นกจิกตอนนั้นแค่ แปดแสน แต่พอหมีแบบลด Attack ตัวเองเหลือ แปดพัน เอ จี ไอ หมีไปประมาณ เจ็ดร้อย เกือบเกือบเก้าร้อยอ่ะหมีนกจิกประมาณเกือบเกือบสองล้าน นี่มันหมีไม่ได้สุลต่านนะ ถ้าเป็นสุลต่านนี่มีเห็นเขานกจิกประมาณ ห้า ล้านบวกอ่ะ คือแบบ damage แรงมากครับ แต่ต้องแต่ว่าต้องเล่นตอน sniper นกจิกตอน hunter ไม่เก่งครับ อันนี้ไม่แนะนำ อ่าเช่านกที่ไหนก็เออ up skill ครับ แล้วก็เดินไปเลยมันจะมีบอกอยู่แล้วประมาณนี้นะครับอ่ะหมีเคยเล่นอ่ะมีใส่ตั้งแต่ <coughs> ขออภัยครับ มีไซส์ตั้งแต่เซตสี่สิบ ยาวยัน หกสิบ เลยนะครับ ก็คือเซตเจาะเกราะนั่นเองนะครับ แต่อนาคตเนี่ยมันจะมีเซตอื่นครับ มันจะมีเซตเอ่อ attack speed แต่หมีเป็นรองก็ยังไม่แรงนะครับ นี่เซตนี่คือเซตเจาะเกราะนะครับ อันนี้ขออนุญาตบอกก่อน เซตนี้ใส่ได้ทั้งเอ่อ wizard แล้วก็ sniper ครับ เพราะว่ามันคิดเห็นว่า Defense Bypass คือเจาะเกราะกายภาพ Magic Defense Bypass ก็คือเวทกายภาพนั่นเองนะครับ ถ้าใส่ครบ สี่ ชิ้น damage เพิ่มขึ้นด้วยเห็นไหมถ้า เอช พี ต่ำกว่าเป้าหมาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งก็จะบวก damage ด้วยนะครับ เพราะนั้นเซตนี้ใส่ยาวกัน หกสิบ เลยถ้าเป็นหมีนะ แต่ว่ามันก็จะมีเซตอื่นๆเป็นเซต เอช พี เซต เอช พี ใส่กับพาครับ หรือตัวที่แบบว่าเล่นเป็นเล่นเป็นถึกอะอย่าง Knight อะไรอย่างเงี้ยนะ Knight Knight ดาบโล่ ก็ประมาณนี้นะครับ เอ๊ะมันมีเซตหนึ่งจะบอกว่าถ้ามีขายไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงจะมีดูให้นะ หลายเกมนะครับแป๊บนึงนะ หลายเกมมันก็จะมึนๆ <laughs> จำได้อีกมันมีอีกเซตหนึ่งอะ เออมันอยู่ใน accessory นะครับสี่ชิ้น เซตมาตั้งแต่สี่สิบขึ้นไป เอ้ยไม่ใช่ อันนี้มันเวท เออเกาะก็ได้ครับ เนี่ย เมื่อได้รับ damage เกิน max เอช พี อันนี้สายแทงเลยครับ อันนี้สายแทงเลย แล้วมันจะมี อ๋อนี่ crit damage ใช่ไหม คือมันติดสถานะ Berserker เนี่ย อันเนี้ยต้องเล่นเป็นสาย เอ ดี แอล ครับ ยิงนกจิก แต่คือตอนนั้นที่หมีเล่นมันก็ยังไม่เก่งนะ ส่วนใหญ่จะใส่แค่ว่าถ้าเป็นสาย sniper ก็ใส่เป็นเนี่ยครับบายพาสสี่ชิ้น ถ้าเป็นเวทก็ magic bypass ไอ max เอช พี นี่แทงเลยครับ นี่หลังๆมันจะมีเซตด้วยครับ เห็นป่ะเซต attack speed อันเนี้ยอันเนี้ยเซตนกเลยเพราะว่ามันเน้นโจมตีการธรรมดาใช่ไหมครับ แต่ว่าเอ่อที่มีเล่นเมื่อก่อนโจมตีธรรมดามันก็ไม่แรงนะ คือภาคนี้ เอ ดี แอล นกมันไม่ยิงแรงครับ ภาคนี้ skill แรงกว่า เดี๋ยวมีดูให้นะ มันน่าจะมีเซตอยู่แค่นี้แหละ อ๋อ มีอยู่ประมาณสี่เซตครับ มี crit damage มีอะไรพวกเนี้ย เนี่ยสรุปก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนะจำได้ว่ามีมันมันมีเซต heal อ๋อเข้ามาครับ นี่ อัปเกรด healthing bonus อันนี้พระเลยครับ ส่วนเอ่อการเป็น เอช พี อะไรแบบนี้ อันนี้ในแต่ถ้าเป็นสาย damage อย่างเอ่อ wizard กับ sniper ใส่เซตเดียวกันครับ เซตคีหมีไม่แนะนำนี่ใส่เซตนี้ครับ ใส่เซตนี้ยาวเลย เอาไว้เดี๋ยว แปดสิบ เดี๋ยวว่ากัน ก็ประมาณนี้ครับ เจอกันนะครับเผื่อใครมีคำถามอะไรก็มามาอยู่ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ